ครับ ตอนนี้เรามาเจอกับพี่หนุ่มจิรตาอยากจะบอกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เจอตั้งนานแสนนาน ลงเสลียงมาได้วันนี้จากหอคำ
นะ ลงเสลียง
เอ๊ะเรามา
มาก็จะพระมหาเทวี
อ๋อตามหาเลย
ไม่มารถไฟเหมือนกัน
เออ
นี่ก็มาจากหอคำนะคะวันนี้เสด็จมารับพี่หนุ่มซีสตาร์
เอาจริงเหรอฮะ โอ้ยเป็นเกียรติ
เฉพาะเลย
พี่หนุ่มจ๋าเรามาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างอบอุ่นเนาะเพื่อนพ้องน้องพี่
มากพี่ ก็ได้เจอเพื่อนเก่าๆ
ครับ
นะแอนก็น่ารักมากก็คือแบบว่าถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะมาเป็นกำลังใจ
อ่า ครับ
นะนักแสดงก็หล่อๆนั้นเลย
โอ้แล้วผู้หญิงล่ะผู้หญิงก็สวยนะ
ผู้หญิงสวยปัง
เดี๋ยวนะมั่งมีสีศพเนี่ยเราชอบตอนไหนบ้างมี6 ตอนโอ้
มั่งมีสีศพใช่ไหม
ใช่เป็นตอนแบบ
ค่ะว่าใครเป็นศพใครเป็นมั่งใครเป็นมี
เอามีดีกว่า
เอามีดีกว่าเนาะ
เอามีเอามีเอามี
อยากมี
<laughs> นี่ดีชอบมีชอบมี
ช่วงว่างช่วงว่างอยากมีใช่ไหม
เออชอบมีเนาะเออแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างพี่หนุ่มจ๋า
ครับ ตอนนี้ก็ทำงานทางช่วยทาง เป็นผู้ช่วยสสอยู่แล้วก็
ครับ
ช่วยเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนด้วย
อ่า เออแล้วขอให้กำลังใจพี่น้องที่เกิดวิกฤตอุทกภัยในเรื่องของน้ำท่วมไหมไม่เกี่ยวนะโควิด
ไม่ใช่โควิดสิ
น้ำท่วมที่ไหนหนูไม่ได้ดูค่ะ
ช
<laughs> ไม่โควิด
อบไม่เขาชอบ
ฮะ
โควิดเออ
ไม่เขา
อ๋อ
เล่นมุก
ชอบ
อาร์
เล่นมุกเออ
กินกินกิน
มเราเลยงงเลยว่า
โควิดโควิดให้กำลังใจโควิดหน่อย
ก็ อยากให้ทุกคนตอนนี้อยู่อย่างแบบมีสตินะครับแล้วก็
อ่า
save ตัวเองนะครับแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะครับอยู่อย่างพอเพียงมันก็จะไปได้
อ่า
มันจะไปได้เรื่อยๆถ้าเรามีความสุขมันก็จะใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
ได้ราบรื่นทุกอย่างมันก็จะผ่านไปเองครับเดี๋ยววัคซีนก็
อ่า
ได้ทุกคนได้ฉีดแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มเจียตาด้วยขอบคุณครับ
ครับ